สวัสดีเจ้าใหม่สูงค่า ปีเก่าก็มักน้ำเงี้ยว ปีใหม่ก็มักน้ำเงี้ยวนะเจ้า ไม่พูดพร่ำว้ายเสียงรถดัง ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เพราะเราพูดมากไม่เสียงรถก็ดังมากนะเจ้าเนาะ Everybody หยอกเจ้า น้ำเงี้ยว จะเยียวยาทุกสิ่งอย่าง น้ำเงี้ยวทำให้มีความสุขเจ้า รถมันดังเนาะ บอกว่าจะเป็นปีเก่าปีใหม่นะเจ้าเปิ้นบอกว่า ของกินลำอยู่ที่คนมาก ถ้าบ่อยากขาดความฮักขึ้นมากินน้ำเงี้ยวกับโอเดตเจ้า มานะคะเนาะมากินจ้อมกันค่ะเนาะน้ำเงี้ยวค่ะ ขอบคุณนะคะ มีผักด้วยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องใส่น้ำตาลด้วยเพราะอีฉันเป็นคนชอบกินหวานๆ
ปูปลาร้า
ครบรสเนาะ
ครับ
ครบรสเลยค่ะคุณแม่ใส่ปลาร้าด้วย
ใส่ ใส่เส้นขนมเส้นเห็ดสักหน่อยนะ หยุ่ม
แบบเออใส่ยุ่ม มาแล้วเนอะเจ้าเนาะ จริงๆที่มาทานนี่นะเนี่ยที่สองสามวันนี้มาได้ทานน้ำงิ้วเนี่ยเพราะว่ากลัวทุกท่านเบื่อกลัวทุกท่านใกล้นะเจ้า ภาษากำเมืองเพิ่นฮ้องว่าขนมเส้นน้ำเงี้ยว คนไทยภาคกลางต่างกรุงเทพก็อย่าบอกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวอีนะเจ้า แต่ถ้าเป็นตังคนตังอีสานเนาะพี่น้องตังอีสานก็อย่าบอกว่าข้าวปุ้นนี่นะเจ้าเนาะ ข้าวปุ้นนะเจ้า แต่ถ้าเป็นภาษาความไต้ค่ะเนาะภาษาความไต้ก็อย่าบอกว่าข้าวเส้นนี่ค่ะเนาะข้าวเส้นน้ำเงี้ยว เสียงปกปกนี่คือตำส้มนะเจ้าเนาะวันนี้มากับพี่ตรงๆอยากกินตำบะแตงบะ
สั่งตำแตง ใส่ขนมเส้นหน่อย ใส่นักบ่ได้ตองไส้บ่ดี
นี่เจ้าพริกขั่ว เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสาม นี่เจ้า
จริงๆถ้าเป็นเปิ้ลก็เป็นปอกเปลือก แต่บางเจ้าเขาปอกเปลือก เวลาเวลาเขาโป๊กแล้วมัน
เจ้านี่
เอาเปลือกนะ มันกลายเป็นแบบ
อันนี้เป็นพริกขั่วนะเจ้า พริกขั่ว เดี๋ยวเนอะมันว่ากะอ่ะ ไปการนะเจ้าเนาะใส่ไปเลยนี่ อืม
อ๋อ
ใส่ไปเลยพริกขั่วนะเจ้า
มาเด้อถ้าจะปีแล้วก็
ใส่ ไม่
บอกละอยากเข้านะเจ้าอยากข้าวภาษากำเมืองอยากเข้าอีนะเจ้าภาษากลางไทยกลางหิวข้าวอีนะเจ้าแต่ภาษาความไตเปิ้นจะบอกว่าต้องใหม่เข้าฉะนั้นต้องใหม่เข้ากินนะเจ้าเนาะ
ได้ดูกับสวัสดีปีใหม่มาสั่ง
สวัสดีปีใหม่ต้อนรับปีใหม่สวัสดีปีเก่า
พริกคั่วหมดแล้วนะแม่โอ้นี่เหรอ
ยองไปกับปุ๊กกะลูก
เลิศเลิศ พริกคั่วหมดอีแม่เอาขึ้นกับปุกหลวงให้นะ เปิ้นคั่วพริกเนาะกับน้ำน้ำเงี้ยวนี่นะเพื่ออย่าใส่เกลือตัวเกลือเม็ดอะ เจ้า
แดง
ทำตรงนี้ ทำแบบ ลูก
กินเป็นโอเดสน้ำกินเป็นโอเดสน้ำ
ต้ม
เชื่อแม่
แค่นี้
อืมสุมาต้นนะเจ้าเนาะอาจมีภาพเสียงกลิ่นและเนื้อหาทำให้ทุกท่านอยากข้าว ต้องไม่เข้าอาจจะมี ภาพเสียงเนื้อหาทำให้ทุกท่านอยากกินขนมเส้นน้ำเงี้ยวเหมือนข้าเจ้านะเจ้า ล่ำลากันไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ เฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปกุกคนเจ้า
สีสีสีโม่
มีเงินนำนำมีคำนำนำ โชคดีมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปใหม่สูงค่าสวัสดีเจ้า